อ่ะสวัสดีครับ
ลงได้มองว่างๆกันล่ะ
อยู่กับช่องริวเบาๆนะครับ มาแล้วครับ ต้อมหมอความครับ อยู่ไหนตัว นี่ครับนี่ โอ้ โบกยังไงโบกให้จมบ่ นี่ครับ นี่ครับต้อมหมอความ งานเมาครับนี่ โอ้ทีมงานนี้กลัวแต่ขาดทุนครับ ไม่ใช่กลัวตัวเองขาดทุนนะครับ กลัวเจ้าของที่ขาดทุนครับดูครับล้างเตามาเลย นี่ครับโอ้ฝุ่น
ไปบอกมันนะว่าตัวอยู่กับเสียเอก
ฮะ
บริการหน่อยแน่มือนึงเอา
จัดการอย่างจัดการเลยนะโอ้
จัดการหน่อยนะ
โอ้มาหอดกันใส่เลย <laughs> เนื้อครับเนี่ย มาเลยเลยเลย นี่ครับ อ๋อ อ๋อ <laughs> ตัวอยู่กับรถไถ โอ้วันนี้
โอ้ ขับเร็วๆเนี่ย
นี่ครับเนี่ย นี่ครับ
โอ้ยรถมันแห้งเนาะ ยามไหน เอาไปวะเอาไปวะ ให้เขาไปขุดหาดินน่ะยามเลิกงานน่ะ
ครับ ดินทับบังฝุ่นครับ
ไปเที่ยวเดียว เอาเที่ยวเดียว
นี่ครับเนี่ย
<laughs> โอเคสองเที่ยวกับสองเที่ยว
ฟังครับโอ้
แห้งแล้ววะ
ปลาถ่ายรุดซะหน่อย
แค่สองเที่ยวสองเที่ยว
ไปแล้วครับรอดูครับ คันไหนจะมาต่อ
ของอยู่ไหน
เนี่ยครับมาแล้วครับ รถไถครับ ซื้ออย่างนั้นคนขับนะ
สี
อ๋อโอ้ก็เอามันเหมือนต่อเสียดายของ เนี่ยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ
จะทำงานให้เด็กน้อยมันดูหน่อย
เนี่ย
จะมาเก็บงานให้ข่อยเด้อ
โอ้โอ้โอ้ลื่น
โอ้อีกแล้วเจ๊ เมื่อยปะเมื่อยนะ ฮะ เก็บยาก เออข่อยละ
อย่าเห็นให้เขาผิดหวังอย่าเห็นให้เขาผิดหวัง
บ่ผิดหวังเลย
นี่ครับยามเพชรงานครับนี่ มาแล้วครับ เนี่ยครับยามแซมวิ่งทำงานครับนี่ เบิ่งครับแซมวิ่งทำงานครับนี่โอ้หัวจะได้ทายมือแรกครับ นี่ครับ L5018 นั่นเองครับโดยแซมวิ่งครับ ครับซีก็ รอแก้งานครับนี่ โอ้ครับนี่ นานๆจะได้เห็นครับ ยามเฮ็ดเวียกครับนี่ นี่ครับนี่ วันนี้แซมมิ่งบอกให้ดูแลกิจการให้1 วันครับ เอาละครับ
ไม่สัมภาษณ์กันได้ด้วย
โอ้
สัมภาษณ์แซมหน่อย เมื่อวานนี้เป็นไร เมื่อวานนี้เป็นไร
วันนี้นะ นอนเนาะ
เมื่อวานนี้ร้องไห้ทำไม มานั่ง
อะไร
สัมภาษณ์ให้ดีๆ โอ้ย โอ้ยอีหลีนาเกีย
ยัง
มันบ่เห็นหน้าวะ
อย่างนี้
เห็นเขาโพสต์อย่างงู้นอย่างงี้รู้สึกยังไงเห็นไปคอมเมนต์อยู่
หน่อยใจ
น้อยใจ วันนี้หายไปทั้งวันนะมันไปหาสาวเขาละ
โอ้ บ่ไปเลย
นี่เมื่อวานนี้แซมยื่นร้องไห้ นี่เรา มาถามความหลังไหม
ความหลังอะไร
เป็นยังไงเมื่อคืนนี้เห็นเขาโพสต์
หน่อยใจ
น้อยใจ
หน่อยใจแล้วเนาะ
เมื่อวานนี้ไปด่าเขาอะ
บ่ได้ด่า
ตะคอกเสียงขึ้นให้เขา
บ่ได้ด่าเลย ขอโทษได้ไหมล่ะ
ขอโทษใคร
ขอโทษ
ขอโทษใคร
เขาขอโทษ
ขอโทษใครอ่ะ ฮะ
ผมขอโทษ
วันนี้ผมไม่มีคลิปเลยนะเนี่ยแซมเพิ่งมาถึงหน้างาน ไม่รู้ไปไหน
ผมออกไปเที่ยวเนาะออกไปเลาะเนาะว่ามีงานเฮ็ดเนาะออกไปหาเลาะหาเที่ยวแล้วเนาะ
ไม่รู้ไปไหนมาทั้งวัน
อุ่นแล้ว
เอ้ยก็มันมีงานก็ต้องออกไปสิแล้วไปได้เร็ว
เฮ้ย อยู่แล้วเนาะ
เออ
แซมอกหัก
มาหาอีกอะไม่ได้มาหา
ใครจะไปหลอกเหมือนบ่าวขายขนมจีน
ไปไปเนาะไม่ได้รอ
แซมน้อยใจเรื่องร้านขายขนมจีนเนี่ยนะ
ไม่ได้รอมันนะ
เมื่อคืนนี้เห็นไหมพี่ส่งเมนให้ดู
ว่า ไปแล้ว
ส่งให้ดู เป็นไง
ไม่ใจ
ไม่โศก
ที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กัน
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามหาอย่าอย่าห่วงอย่าห่วง
ทีนี้ก็เฮฮาแล้วเขามาก็มาชวนเขาทะเลาะ
โอ้ยคิดฮอดเนาะ
วันนี้ได้เจอหน้ากันยัง
ไม่อะ
มาไม่ทันครับ
ข้าจะไปเอาทะเบียน โอ้คิดฮอด
ประมาณ 5 นาทีนะ
ฮะ
เขาขึ้นรถไป5 นาทีเองก็มา
ใช่ไหม โอ้พี่เอกทำไมไม่เรียกให้อยู่ก่อนวะ
โอ้เขามายืนนี่รอตั้งนาน
อุตส่าห์คิดฮอดมันมือมันเว้น
แล้วเขาตอบแชทยัง
ฮะ ตอบแล้ว
นั่งซึมครับไม่มีอะไรทำ นั่งคิดเรื่องเดียวนะ
คิดฮอดเขาเนาะ เจ้าคือ
เมื่อคืนนี้ก็พากันกลับบ้านจนค่ำจนมืด
ค่ำแล้วเนาะ คิดผิดเนาะ เจ้าอะไรคิดผิดที่ไปน้ำข่อย
ไข่กระโดดขึ้นรถไถไปนะ
ฉันเจ้าบอกว่า เซมอะขี่รถไถไป เดี๋ยวพี่ไปกับตะตุ เออ สี่คืออยู่
แล้วทำไมเองไม่คิดตั้งแต่อยู่นี่
แล้วเจ้าคือคิดว่าออกบ่
เขาบอกให้พี่เอกไปขับรถไถไปนู่นเอารถมอเตอร์ไซค์มาเนาะพี่ก็ยังงงว่าทำไมถึงให้แซมไปด้วยวะ สุด
บ่เกินจักเลี้ยว ว่าเป็นหยังไปกับผมมันหนาเบื่อเบิ่นวะมันหนาเบื่อมันวะมันหนาเบื่อขนาดนั้นเลยมันวะ ฮะ มันบ่ดีมันวะผมอ่ะมันบ่อยากไปกับผมอ่ะ
ใคร
หาหมองดีบ่พอเลย
หาบางดีบ่พอมันวะ
ใครไม่อยากไป
เท่มึงไหนเท่เลยบ่ครับเท่
ใครไม่อยากไปนำ ใครไม่อยากไปด้วย
เจ้าตัว
ดีถ้าไม่ไปแล้วให้ขึ้นรถไถไปนี้
เอออยากไปก็อยากไป
ครับ ซิมิม ล้อเหล็กครับ
น้อยใจ
เย
เอ้ย้ แซกซึ่งมือ
เดี๋ยวจัดการโบกรถให้ได้บอกละ
ฮะ เอาหมองไหน บอก
บอกได้ก็ได้จวดเลย
เค้กเค้กเค้กได้ตัว มีตัวปะ
ตัวอยู่ไหนวะ อยู่บนรถอยู่บนรถ พี่เด็กคนครับ
นี่ครับ
ก็จะว่าผมเป็น
ได้หมดนะครับพอพอพอ
นะ
<laughs> โอ้ครับพี่แซก สวัสดีครับ
ต่อไปไหม
ยี่สองใบฮะ ครับ รถต้องวิ่งครับคันนี้ โอ้อยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เจอกันใหม่